สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ออกกองละครค่ะ วันนี้มาตามติดกองละครผู้ใหญ่ค่ะ ก็คือว่าวันเนี้ยป๊าป๊ากำกับเอง เพราะว่าวันนี้ผู้กำกับไม่ว่างใช่ไหมเราก็เลยแบบว่ามาออกกองแล้วก็ป๊าป๊าจะทดลองกำกับเอง ก็คือว่ามีการทำ prop อะไรนี่เป็น prop ในการเล่นละครเรา เก็บขวดขายอะไรอย่างนี้ แล้วเมื่อกี้นี้มีแบบว่าทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้านขายอาหารตามสั่งตรงนี้ด้วยเมื่อเช้าลืมถ่ายนะเสียดายมากเลยลืมถ่ายให้ดูแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปติดตามกันดู แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็กำลังถ่ายกันอยู่ในนี้ เดี๋ยวแม่อยู่ข้างนอกอะแม่ส่องให้ดู ฉากวันนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหาร ก็จะมีพี่อัน น้องกระอืน พี่ทรายกับพี่เนทเป็นตากล้องนะคะป๊าป๊าเป็นผู้กำกับ แล้วก็มีอาม่าเล่นด้วยนะนี่
เฮ้ยไปนั่งโต๊ะนั้นนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งแล้วหนูไปนั่งพอแป๊บนึงได้ยินประโยคนี้ปุ๊บหนูค่อยขึ้นมาแล้วหนู
อาม่า อันนี้นักแสดงเราอีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่แท ม
acting เลยเนี่ย
ส่วนเด็กจิ๋วได้ไม่ได้เล่นใช่ไหม
นึกในใจว่าบอสกูช้านะกูดีกูจอง
เด็กจิ๋วได้เล่นอะไรกับเขาไหมวันนี้
ไม่ได้เล่นค่ะเชียร์
แล้วมาทำอะไรคะ
มามอยกับเพื่อน
มาเพื่อนมาเชิญเพื่อนนี่ก็มาเล่น อันนี้มาเล่นน้องอิน อันนี้เล่นไหม โอเค เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลัง นี่ก็ผ่านไปครึ่งวันนะคะ เราเริ่มงานกันตั้งแต่ประมาณ9โมง ก็ตอนนี้บ่ายโมง เมื่อกี้เที่ยงมีพักกินข้าวกันไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็ถ่ายต่อ อันนี้ก็ได้ประมาณเรื่องหนึ่ง ประมาณ1เรื่อง อันนี้ฉากสุดท้ายของเรื่องที่1 แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องที่2 เรื่องที่3 ก็หวังว่าจะเสร็จโดยเร็ววันนี้ เสร็จก่อนมืดแน่นอนหรือเปล่า
5 4 3 2 action
ที่มีทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะยายนะคะ เพราะคุณสองคนพ่อลูก
ครับโอเคโอเคนะ ได้ไหม
ได้ไหม
ได้นะอยู่ที่เดิมก่อนนะอยู่ที่เดิมนะ
อาม่าอยู่ที่
คือว่าลูกหนูกับอีป้อม
อันนี้หน่วยสมทบ
อันนี้มันจบแบบนี้นะมันเหมือนจบไม่ค่อยลงครับดีโอเคจบเรื่องเก่ง
จบคลิปหนึ่งแล้วเป็นไงอาม่า
นะ
เป็นไงยากไหม จะยาก
ก็
เครียด
ลืม
ลืม อันนี้เล่นมา 5 ปีแล้วเล่นเก่งมากเลยคุณ
เพราะแถมนี้มืออาชีพ
เล่นเก่งมาก
แทม เล่นเก่งมาก
ต้องตาแต่เขาส่งแม่เยอะได้เยอะนะพอมองสายตาเขาปั๊บเนี่ย
อ๋อมีการส่งรับ
แม่สามารถ ใช่
ส่งนักแสดง
รู้สึกว่าอบอุ่นอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมต่อคลิป2เลยเดี๋ยวน้องกระอื่นก็
ไอ้
ปกติก็คือเคยเล่นบ้างอยู่แล้วเนาะอาจจะเคยคุ้นๆหน้าน้องกับพวกโฆษณาหรือว่า หนังสั้นอะไรมีบ้างใช่ไหมเขาถ่ายโฆษณากับเจมินายด้วย ขนมอะไรนะมันโทสที่น้องพิม
ขนมมันโช
มา
ชอบกินอ่ะ
แล้วตรงเจมินายนี่หล่อไหมฮะ
หล่อมาก
อ๋อมีอึ้งอ่างอ๋อหล่อมากหล่อมาก
หล่อมาก
โอเคโอเคเรื่องที่สองของวันนี้
โอ้
ถ่ายทำ
ย น้องอินเป็นไร
อุปกรณ์เราพร้อมนะรถเข็น
นี่ค่ะ
อินเป็นไรอ่ะ
โหนั่ง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็ไม่อ่อนแรงนี่แม่ใจร้าย
เนี่ยเป็น
ร้ายค่ะ
เป็นเรื่องแรกที่ถ่ายฉากนี้นะที่จะ
ใช่อันนี้
แรกเลยประเดิม
พี่แทมคราวที่แล้วเป็นพ่อคราวนี้เป็นปู่ไปละ แล้วเดี๋ยวพนักงานตากล้องของเราสองคนนี้ต้องไปเป็นเล่นด้วย ถึงตอนนั้นเนี่ยจิ๋วต้องมาถ่าย
จริงเหรอคะ
นั่นน่ะสิแล้วใครจะถ่ายเรา
เล่นบทนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ
Action
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย
นี่ แกไม่คิดจะดูแลลูกแกเลยเหรอ ลูกแกป่วยขนาดนี้แกยังมีแก่ใจไปเล่นการพนันอีกเหรอ แกเห็นว่าการพนันอ่ะสำคัญกว่าลูกแกหรือไง แกรู้ไหม ว่าไปที่ไหนอ่ะ ก็มีแต่คนเขาสงสารลูกแก มีแต่แม่อย่างแกแหละที่ไม่เคยสงสารลูกแกเลย
เมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไรนะคะ
อะไรของแก นี่แกหูตึงหรือไง
เดี๋ยวขอทรายขยี้หน้าอีกนิดนึงกัน
ขยี้เร็วพี่สาย
คุณปู่พูดตามประโยคนี้นะที่ส่งอารมณ์ให้อีกต้องแบบพอปู่พูด
หน้าอินเปียกมาแล้วค่ะเยอะมาก
ด้วยความ
ผู้ชม
แล้วผมต้องพูดส่งพูดส่งนิดนึงตามประโยคนี้ดูลูกแกที่เป็นยังไงสภาพดูได้ไหมประโยคนี้
พร้อมนะคะ
ตามหน้าอีกอย่างเดียว
5 4 3 2 action
แกดูสภาพลูกแกสิ มีแรงสักที่ไหน เดินได้ไหม อ่อนแอกว่าคนอื่นเขา
เนี้ยปู่ด่าขนาดเนี้ยยังไม่สนใจอีก
แสวงหาผลประโยชน์อยู่
เพราะว่าอะไรนะ
นี่เป็นตัวร้ายนะคะคนเนี้ย
ร้ายมากร้ายมาก
แม่ใจร้าย
พวกแก อินถึงเป็นแบบนี้
เอาไง
โอเค ได้ไหมได้ไหม
ขอโทษนะ
ดีดีดีลูกดีเดียวครับ
ตอนนี้ตากล้องเราก็ได้ไป เป็นนักแสดงแล้ว ฉะนั้น <laughs> พี่อู๋เลยต้องไปเป็นตากล้องแทน
ตากล้องด้วย
งงไปหมดเลยเนี่ย
ไฟด้วย มาถึงไหนแล้วงงแล้วเนี่ย
ลูกจะอยู่ได้ พ่อจะพาไปดูบ้านเราจริงๆนะลูก บ้านเราเนี่ยมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งสนามเด็กเล่น
เลิกกล้องเย้ เก่งมากทุกคนเก่งมากครับนี่เป็นเวลากี่โมงครับพี่สาย
6 โมงพอดีเป๊ะเลย
6 โมงถ่ายได้3เรื่องวันนี้เก่งมากทุกคนอินก็เก่งมากลูก คุณแทนเก่งมากครับ เนทก็เก่งบทเนี้ยเนทได้เลย ส่วนพี่อาร์เนี่ยก็ต้องร้ายแบบเนี้ยได้เลย
ต้องให้เนทเป็นตัวร้ายมันถึงจะเข้าอันนี้
เป็นคุณพ่อใจดีทำไม่ได้
ถ้าเป็นคุณพ่อไม่ได้เลย
เป็นคนหล่อทำไม่ได้ต้องตัวแซ่บตัวแม่ตัวมัม
พี่สายก็ได้นะคุณแม่พี่สายนี่สายเมา เมาอะไรเงี้ยได้
ขาเมาเข้ากันดี
เดี๋ยวร้อยขอบคุณมากครับ